มาที่วันต่อไปทำนายผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ทำนายตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายนจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ปีพศสองห้าหกห้านะครับ มาดูซิว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสจะได้ไพ่อะไรบ้าง ได้ไพ่สี่ไม้เท้า ได้ไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลง เพศเทพธิดาสายน้ำ ได้ไพ่ควีนถือถือดาบ หรือราชินีถือดาบ ได้เซติคอนเดอะเซติคอน ไพ่อัศวิน ได้ไพ่เจ็ดไม้เท้า หน้าที่การงานก่อน การงานช่วงนี้มั่นคงดี อาจจะมีแรงกดดันอยู่บ้าง สำหรับผู้ที่ทำงานประจำ อาจจะมีแรงกดดันอยู่บ้างช่วงนี้ แต่ก็พยายามประคับประคองไปได้ ส่วนผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าขาย ช่วงนี้จะอยู่นิ่งไม่ค่อยได้ เดินทางตึกบ่อย ส่วนผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับราชการจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ดี เพราะว่าได้ไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลง อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การเงินไม่ค่อยขึ้นเด่นชัด ถือว่าอยู่ระดับกลางๆ ไม่ไม่สูงไม่ต่ำ อยู่ระดับกลางๆ การเงินช่วงนี้ ส่วนเรื่องเคราะห์ โรคภัยไข้เจ็บ ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องการเดินทาง ระวังระวังเรื่องการเดินทาง ทั้งทางบกและก็ทางน้ำ แต่ภัยขึ้นไม่ร้ายแรงเท่าไหร่ ถือว่าเอาตัวรอดไปได้ช่วงนี้ ส่วนเรื่องความรัก ความรักคนโสด คนโสดมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คนโสดนี่ยังเอาแน่นอนไม่ได้ช่วงนี้ คนโสดนี่มีมีเปลี่ยนแปลงได้ตลอด ส่วนคนที่อยู่ด้านที่มีคู่ ส่วนคนที่ด้านที่มีคู่ ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้คู่มากนัก เพราะเวลาไม่ค่อยตรงกัน อืม บางครั้งก็นานๆเจอกันที ส่วนใหญ่จะสนใจเรื่องงานมากกว่า วันพฤหัสช่วงนี้จะสนใจในเรื่องงานจะเป็นส่วนใหญ่ ความรักบางครั้งก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีเวลาให้กันมากนัก ส่วนคนที่มีคู่ช่วงนี้ก็ยังยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด ยังไม่ปักหลักรากฐานกับใครสักเท่าไหร่สำหรับคนโสด ส่วนคนที่มีคู่ ก็มีเวลาให้คู่น้อย เพราะว่าเวลาบางครั้งไม่ค่อยตรงกัน ส่วนแรงกดดันมีอยู่บ้าง มีอยู่บ้าง แต่ก็ใช้ความรู้ความสามารถผลักดันออกไปได้ ส่วนเลขเด่นผู้ที่เกิดวันพฤหัสก็คือเลขสี่ เลขสิบสี่ เลขหนึ่งกับเลขสี่ เลขศูนย์ เลขสิบ เออ เลขเจ็ด นี่คือเลขเจ็ด แล้วก็เลขเจ็ดนี่คือเลขเด่นผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็ฝากข้อความทิ้งไว้นะครับขอบคุณครับ